ต่อยบักหุ่ง ลงไปตำกรุงเทพฯบาดนี้
ยิ้มแล้ว
นะ บ่ เอาข้างนี้ เอาข้างพี้ สิกลับกรุงเทพฯก็สิเอาไปกินตั๊วบาด เอาไปไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน มันยอดหลายแล้วต้น พุ้นน่ะ ต้นหนึ่ง หลายคักหลายแน่ อันนี้เป็นเฮิม เอาเฮิมนำบ่นี่ ไว้ถ้าไปกินเฮิมสุก หึ นั่นหน่วย สองหน่วย ว่ามันหลายคักบ่บักหุ่งจ้ะ ที่ต่อยบักหุ่งสุกจ้ะ ต้องเอาใส่ไม้กะล่อมจั่งซี้ต่อยนี่ นี่ มันจั่งบ่ อั่น หล่นลงมา เออ นั่นละ เออ เอา หลุด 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 เอา <laughs> เดี๋ยวสิจับไม้ไว้ อะ ฮะ กองไม้ลงไป <laughs> เออ เอาได้ไป อ้าว นั่น <laughs> มีสองหน่วย เอาหน่วยนี้ลงให้แหน่เป็นหยัง มาก มากว่าเอาหน่วยนี้ลงให้แหน่ มันสุกเหรอ นี่ หมุน นั่น โอ้ย ไอเดียดีแต่ว่า เอาขึ้นมาสิเอาไปพี้ให้ยาย สมบูรณ์ดี บักหุ่งก็ได้ นี่ละ อันนี้ไว้ถ้ากินสุก เทิงถ้าตำเทิงสุกจ้ะ นี่ละปลูก บ่ขี้คร้านก็ได้อยู่ได้กินไป ที่จริงหม่องนี้เพิ่นน่าสิเฮ็ดแปลงผักเด้เนาะ นี่แหม หม่องนี้ นี่ละต้น นี่ละต้นมันอันใบเหลือง เอา ทำนั่นละ เอานี่เก็บนี่
จ้ะ
อันยายบูปลูก ปลูกหยังก็ได้กินได้ยายนี่ก็ได้ เพิ่นดูจ้ะ อันนี้เอาไปไว้พุ้นซะเป็นหยังมาก ยามเฮาสินั่นเฮาก็จั่งเอามา อยู่มาใส่มากิน พุ้น หม่องเก็บ อีกจักหน่อย รอสงกรานต์มันพากันขึ้นมาอีกเด้